เปิดเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์เจ้าสัวเฮงปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อาสมฤาษีเณรมีหลายครอบครัวเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรและเป็นสิริมงคล ทั้งพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารทองเจ้าสัวเฮงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆภายในอาสม ทั้งยังขึ้นไปส่องอ่างน้ำมนต์ที่ศาลาบุญช่วย หน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธเพื่อหวังโชคลาภโดยเลขเด็ดทั้งหมดได้แก่เลข 0 2 4 5 6 และ 8 ตัวเลขลอยจับกลุ่มกันคือ 082 56 และ 4 ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเกิดจากอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณได้ทำพิธีจรดตัวเลขเป็นพิธีกรรมโบราณ